สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำมันฝรั่งทอดกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ พลอยก็จะ ฝานมันฝรั่งก่อน ฝานออกมาสัก2ชิ้นนะคะ ปิดตาชิ้นหนึ่งไป นี่เห็นชิ้นข้างๆไหม มันสำเร็จแล้ว ทำด้วยความว่องไวมากๆนะคะ ต้องตั้งใจดู เพราะมันง่าย ใช้ Move นะคะ ดัดทรง แล้วหลังจากนั้นใช้บรัชขีดๆที่เราชื่นชอบนะคะ เขียนมันไปเลยค่ะ จะเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> เราก็เปลี่ยนเป็นสแตมป์นะคะ ใช้บัตรขีดๆเหมือนเดิม มันฝรั่งทอดมันก็บูดๆเบี้ยวๆใช่ไหม แล้วมันก็จะมี บางจุดที่มันโหว่ด้วยอ่ะ พลอยก็จะใช้ทริมตัดเอาเลยนะคะ เสร็จแล้วอ่ะมันง่ายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ มาตัดแบ่งเป็นเศษเสี้ยว จัดเลเยอท์ให้มันสวยงามตามที่เราต้องการนะคะ อยากจะให้มันอยู่ตรงไหน อยากจะให้มัน มีหน้าตาที่ต่างกัน เราก็ใช้ move จัด เนี่ยมันง่ายใช่ปะ มันก็เลยจะเสร็จแล้ว <laughs> ขออภัยในความที่มันทำได้ง่ายนะคะ ลองไปทำกันดูมันฝรั่งกรอบแกรบ พลอยชอบรสซาวครีมและหัวหอม ไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรก็ตามนะคะ ทำให้ดูอีกที ใช้สแตมป์ กับ brush ขีดๆใช้สแตมป์แล้วเลือกขีดๆอ่ะ กับบัตรเดี๋ยวจะงง พอเสร็จแล้วก็เราก็จะได้ริ้วรอยของ ชิ้นมันนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำสี ตรงทำสีเนี่ย ถ้าใครเคยดูพวกทำหมูสามชั้น ทำหมูย่างอะไรมาแล้วอ่ะ ก็จะพอเข้าใจว่า ถ้าเป็นสไตล์พลอยพลอยจะมีโมเดลซ้อนกันอยู่ข้างในด้วยนะคะ ไม่ได้แค่ทำสีข้างนอก ไอ้ตรงชิ้นข้างหน้าเนี่ย เห็นส่วนที่มันเป็นสีขอบปะ นั่นแหละ คือพลอยอะ โคลนชิ้นมันชิ้นเดียวกันนั่นแหละ เป็น2ชิ้นนะ นี่พลอยจะทำให้ดูนะคะ พลอยก็โคลนชิ้นมันออกมาแล้วทำสีให้มันเข้ม แล้วก็ซ้อนเข้าไป เราก็จะได้มันที่แบบว่าดูเหมือนมีเปลือกมันด้วยนิดนึงนะคะ เป็นดูมันเรียวๆ ไม่ใช่มันบดแล้วเอามาอัดเป็นชิ้น เหมือนเราทำเองเป็นโฮมเมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยพอจะทำซอสให้ด้วย ด้วยความที่บอกไปแล้วว่าชอบซอสซาวครีมและหัวหอม อันนี้ก็เคยเห็นในหนังนะ ตอนเด็กๆเลยอะ ไม่รู้จะมีใครเคยดูไหมที่แบบคนกลายเป็นคนตัวเล็กอะ และเห็นครีมที่เขาใช้จิ้มกินกับมันฝรั่งเนี่ย คือครั้งแรกในหนังเรื่องนั้นนะคะ เราก็อยากกินมาก นี่ใส่ต้นหอมให้ด้วย ต้นหอมหั่นเล็กๆ เช่นเคย การวางแบบนี้นะคะ พลอยไม่ใช้เครื่องมือใดๆช่วย เพราะว่า รู้สึกไม่ถูกใจ วางทีละชิ้นเนี่ย ถนัดสุดนะคะ ก็ค่อยๆวางไปนิดหน่อย อันนี้ทำให้ดู ว่า ถ้าเรามีเวลานะ เราเพ้นเติมเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็จะยิ่งเหมือนจริงมากขึ้นนะคะ ใช้สีจากตัวมันเองนั่นแหละ แล้วก็จิ้มให้มันเข้มขึ้นหรือให้มันอ่อนลงนะ เราก็ปาดไปค่ะ เราจะใช้บัตรอันไหน เช่นเคย บัตรขีดๆที่เราชื่นชอบก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะมีบัตรฟุ้งๆอะไรก็มาใช้ได้เหมือนกัน จิ้มซอส จิ้มซอสให้ดู จิ้มให้ดูทำไม จบแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ